สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปียวมาเที่ยวที่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อ่าพ่อบ้านจะพาเปียวไปเที่ยวค่ะ Var ska vi då, älskling?
Vi bara åker. Vi hamnar någonstans.
เราก็จะไปเรื่อยๆเพิ่นว่านะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแลงแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเอาวิวมาให้เบิ่งเนาะค่ะ แถบที่เปรี้ยวอยู่จะติดกับทะเลสาบนะคะ เมืองของเขาเป็นเมืองหมู่ฐานล่ะ นักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาหลายนะคะท่านผู้ชม วันนี้ตอนสี่โมงแลงนี่อากาศดีมากนะคะฮ้อนคักเปรี้ยวก็เลยชวนพ่อบ้านว่าเข้าไปหากิจกรรมทำกันบ่พ่อบ้าน พ่อบ้านก็เลยบอกว่าโอเคพ่อใหญ่เปรี้ยวก็เลยพาเปรี้ยวขับรถเอ่อไปเรื่อยๆนะคะ อืม ช่วงฤดูร้อนเนาะค่ะ ประเทศสวีเดนจะเป็นอหย่างที่สวยงามมากนะคะ อ่า เขาจะทำเกษตรกันค่ะ ตรงนี้เขาก็จะปลูกพวกอ่าหญ้าให้ม้านะคะ อันขาวๆเป็นก้อนๆนั่นเป็นอ่าอาหารให้ม้านะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ว่าเขาเอาตากแห้งไว้นะคะ แล้วก็พอแห้งเสร็จแล้วเขาก็มาเก็บไว้หน้า winter นะคะหน้าหิมะตกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้คือกันนะคะ ฝั่งขวามือของเปียว นี่ก็เป็นทุ่งหญ้านะคะ เขาปลูกไว้ แล้วก็ตากแห้งแล้วก็เฮ็ดเป็นอาหารให้สัตว์เลี้ยงนะคะ
En mjuk, ja. Eh, och en mjukglass då i botten.
Vill du ha en kula och mjukglassen tillsammans?
Nej, nej.
Eller varsin?
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เปียวมาเที่ยวที่เฮสโฮมเมนเนาะค่ะเนาะ เรือกับพากันไปกินไอติมเสร็จแล้วก็ มาเที่ยวมาเที่ยวท่าเรือนะคะเดี๋ยวจะให้เบิ่งธรรมชาติวิวนะคะ สวยบ่คะท่านผู้ชม อันนี้เป็นที่จอดรถตรงใจค่าจอดรถนะคะก็เป็นวิวเรือ เรือนะคะ นี่ก็จะเป็น เออเดอะเซิร์คคอมมูน นี่ค่ะ นี่นะคะตำบลเออเดอะเซิร์ก นี่พวกเขามานี่กัน เฮสโฮมเมนนี่นะคะ เป็นได เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ ว้าว สิ่งแดนี้นมติงนี่ ว้าวสวยมากเลยค่ะทุกคน สวย สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม พ่อบ้านก็เอิ้นอย่าไปใกล้นะพา <laughs> จักผู้ใดสิตกลงไปดอก พวกเบี้ยวมาหมองนี้กันอ่าทุกปีค่ะ แต่ปีที่แล้วบ่ได้มา ปีที่แล้วบ่ได้มาเปรี้ยวบ่ค่อยสบาย น้ำเป็นสีเขียวเข้มเลยค่ะท่านผู้ชม เฮสโฮเมนนะคะ พ่อบ้านก็ยืนอยู่ตรงนั้น โอ้ท่านผู้ชมเบิ่งอันนี้เป็นโขดหินเนาะค่ะโหดละมินทัน
Har du sett de idioter som dör på grund av selfie?
Jag vet, jag vet, jag vet.
Vill du vara en av de idioter?
Jag, jag inte. สวย สวยคักโอ้คุณน่ะอืมอืม Vad är den här?
Fyren. Den lyser på natten.
อ๋ออ๋ออ๋อ
Som båtarna ser.
อืม สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่เป็นภาพวิวสวยๆจาก Hästholmen เนาะค่ะอืมเปรี้ยวขึ้นไปนั่งเทิงโต๊ะไม้แล้วก็แฟนก็เลยถ่ายรูปวิวสวยๆให้ว่าซั่นเปรี้ยวก็เลยเอามาฝากท่านผู้ชมนะคะเป็นภาพวิวจาก Hästholmen เนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วเปรี้ยวก็ไปกินไอติมกันแล้วก็ไปกินอาหารไทยกันแล้วก็เอาวิวสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะนี่คือวันหยุดของเฮาแล้วก็ช่วงใดที่อากาศดีแดดสวยเฮาก็จะออกไปหาถ่ายรูปไปหากินไอติมหาความสุขให้ตัวเองนะคะขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ